นายอดุลโชคนิสากรอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศบอกว่าการระบายข้าวในสต็อกของรัฐบาลได้หมดทำให้ข้าวส่วนเกินที่มีมาก่อนหน้านี้กดทับตลาดและกดราคาข้าวได้หมดไปทำให้ระบบการผลิตการค้าและราคาข้าวของไทยกลับเข้าสู่ภาวะปกติตามกลไกตลาด อย่างไรก็ตามนะคะคาดการณ์กันเอาไว้นะคะว่าปีที่ผ่านมาสามารถส่งออกข้าวได้ตามเป้าหมายรวม 11,130,000 ตันและเป้าหมายการส่งออกข้าวในปีนี้คาดว่าจะน้อยลงกว่าปีที่ผ่านมาแต่รัฐบาลจะผลักดันมูลค่าการส่งออกให้สูงขึ้นโดยสนับสนุนให้เกษตรกรปลูกข้าวคุณภาพดีและตรงตามความต้องการของตลาด ส่วนที่สมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยประเมินว่าไทยจะส่งออกข้าวได้น้อยลงเพราะข้าวไทยมีราคาสูงกว่าคู่แข่งอย่างอินเดียและเวียดนามกรมการค้าต่างประเทศเห็นว่ายังเร็วเกินไปที่จะประเมินสถานการณ์เพราะปัจจัยต่างๆยังคงเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาแม้ว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงกระทบต่อกำลังซื้อ แต่ก็ยังคงมีปัจจัยบวกเพราะว่าความต้องการบริโภคข้าวของโลกยังมีอย่างต่อเนื่อง ซึ่งไทยจะผลักดันการส่งออกข้าวโดยมีแผนจะขยายตลาดและประชาสัมพันธ์ข้าวไทยอย่างต่อเนื่อง เน้นผู้นำเข้าในตลาดสำคัญของเอเชียอย่างฮ่องกงสิงคโปร์จีนฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและภูมิภาคอื่นๆรวมถึงการจัดงานประชุมข้าวนานาชาติซึ่งเป็นเวทีสากลให้ผู้ที่อยู่ในแวดวงการค้าข้าวจากประเทศต่างๆทั่วโลกได้มาพบปะแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ที่สำคัญจะเพิ่มความเข้มงวดในการกำกับดูแลและควบคุมคุณภาพมาตรฐานข้าวหอมมะลิของไทย โดยให้ผู้ส่งออกแจ้งให้บริษัทผู้ประกอบธุรกิจและตรวจสอบมาตรฐานสินค้าตรวจคุณภาพข้าวณสถานที่จัดเก็บ ซึ่งกรมจะส่งเจ้าหน้าที่สุ่มตรวจเพื่อกำกับดูแลมาตรฐานอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดและจะออกใบรับรองมาตรฐานสินค้าให้กับผู้ส่งออกต่อไปค่ะ